โอ้โห
บ่วงบ่วงหง
นี่บ่วงหงนะ
บ่วงหง
แพนเค้ก
<laughs> ใช่
จริงๆเล่นเรื่องอะไรครับ
จริงๆเล่นเล่นเรื่องเกมลุ้นรักค่ะ ช่องสามหลังมวยตอนบ่ายวันเสาร์นี่เป็นคอนเซ็ปต์จำง่าย
เกมลุ้นรัก อ่าถูกต้องนะครับติดตามน้องปองได้
อ่า ค่ะ
นะครับน้องปอง AF4 นะครับร้องเพลงเพราะมาก
โอ้
<laughs> นี่เรียกว่ากดดัน
อืมกดดันมากเลย
กดดันเล็กๆนะครับ
นี่มันงานวันสตรีไทยวันที่หนึ่งช่วยสังเกต เอ เอฟ ผู้หญิงที่มามีคอนเซ็ปต์ค่ะ
ครับ ยังไงครับ
หนึ่งต้องผมยาว
อ่า
ดูสามคนผมยาว
แล้วไงต่อครับ
สองเล็บสั้นถูกระเบียบทั้งสามคนเลย
ถูกต้องครับ
แล้วก็สามเอ่อขูดหินปูนแล้ว
คือฟันขาวใช่ไหม ฟันขาวใช่ไหม
<laughs> ฟันขา
นะครับแล้วสี่ก็คือยังไม่มีแฟน
อ่า อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่ถูกต้อง
เพราะ เพราะว่า ห้าคือไม่มีใครเอานั่นเอง
<laughs> เป็นสตรีประเภทขึ้นคานแล้วพี่ต้าโถ
นะครับเอาเป็นว่าขอเสียงตบมือให้น้องปองหน่อยแล้วกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะ คือที่เอาเก้าอี้ขึ้นมานี่ไม่ใช่อะไรค่ะ ไม่มีอะไรทำ <laughs> เอาขึ้นมาอ่ะมาฟังเพลงแรกกันเลย กดดันทางอ้อม
มันเริ่มจากไหน เมื่อไรไม่รู้ เลย ที่มันรู้สึกกันเลย เสียงหัวใจมันเรียกร้อง ก็ได้แต่คิด และแอบซ่อนใน ใจ ที่ไม่กล้าบอกเธอไป เพราะเข้าใจในความจริงว่าใจของเธอมันคงไม่อาจจะหา แต่ฉันที่เป็นได้แค่นั้นแค่เพื่อนดีๆเท่านี้ที่เธอมอบให้กันมาและฉันต้องทนเก็บไว้ จะมีไหมเวลาวันนั้น วันที่เธอก้าวข้ามสนั้น ที่ข้างกลางระหว่าง ว่าเพื่อนและคนรัก และสุดท้ายเป็นได้แค่เพียงแค่คนในเงาเท่านั้น เมื่อเธอไม่ได้หวังก้าวข้ามมา ฉันต้องซ่อนความรักไว้ข้าง ในใจ เพลงนี้เหมาะกับคนอกหักรักคุดมาก
<laughs>
จะกลายเป็น ปลายปีกและเอื้อม แต่ฉันรู้สึกว่าเธอไกล เพราะว่าใจเธอไกลกัน ก็เพราะว่ารู้ ถึงอยู่แค่ไหน เหงา ได้แค่เพียงแอบรักเขา เพราะเข้าใจในความจริงว่าใจของเธอมันคงไม่อาจจะบอกรักแต่ฉันที่เป็นแค่เขามีแค่เพื่อนดีๆเท่านี้ที่เธอมอบให้กันมาแต่ฉันก็คงเก็บไว้ จะมีไหมเวลาวันนั้น วันที่เธอก็คำสั่งนั้น ที่ขั้นกลางระหว่างคำว่าเพื่อนและคนรัก และสุดท้ายเป็นได้แค่เพียงแค่คนในเงาเท่านั้น เมื่อเธอไม่มีวันก้าวข้ามมา ฉันต้องซ่อนคำว่ารักไว้แค่ ใน ใจ จะมีไหม วันที่เธอก็คำสั่งนั้น ที่ขั้นกลางระหว่างคำว่าเพื่อนและคนรัก แต่สุดท้ายเป็นได้แค่เพียงแค่คนในเงาเท่านั้น เมื่อเธอไม่มีวันก้าวข้ามมา ฉันต้องซ่อนคำว่ารักไว้แค่ ใน ใจ
ค่ะสวัสดีท่านที่เดินมาใหม่ด้วยค่ะ